สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนมกราคม ปี 2567 ค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน การงานมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัย จากที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมานาน การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำสิ่งดีๆมาให้ อาจได้เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนขึ้น หรือได้งานเสริมที่ทำให้ได้เงินเพิ่ม แต่ระวังเจ้านายและลูกค้าเรื่องเยอะเรื่องมากหน่อย ด้านความรัก คนโสดสนิทที่โสดมานานจะมีคนเข้าหา อาจเริ่มจากเป็นเพื่อน แล้วค่อยๆพัฒนา แม้ไม่ตรงใจคุณ แต่เขาจริงใจ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาเป็นเนื้อคู่คุณ เขาอาจทำอะไรไม่ถูกใจไปบ้าง แต่เขาก็ดูจริงจังขึ้น ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อาจเบื่อเบื่อนิสัยบางอย่างของกันและกันบ้าง แต่ยังมั่นคงกันดี แค่อย่าให้คนที่สามเข้าแทรกแซงค่ะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม การงานที่เคยเครียดล้าล้ามานาน จะมีหนทางแก้ไขปัญหา ทำให้คลายเครียด หายเหนื่อย ชีวิตการงานราบรื่นขึ้น ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างมากขึ้น ถ้าเคยมีปัญหากับเจ้านายหรือลูกค้า จะเคลียร์กันได้ ถ้าเคยขยันขันแข็งมา จะได้รับความยุติธรรม ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักแบบมาเร็วไปเร็ว แต่ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเขาก็วนกลับมาใหม่ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ อยู่ๆ เขาก็อยากจะให้สถานะ แล้วก็กลับไปกลับมา เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ก็ยังวนเวียนกันอยู่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาลักกระปิดลักกระเปิด มาทำดีแป๊บๆ แล้วก็หายไป เดี๋ยวๆก็กลับมาใหม่ ให้ระวังเรื่องการเงินไว้ด้วยค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม การงานมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่เปลี่ยนกับเราโดยตรง ก็เปลี่ยนที่สภาพแวดล้อมรอบข้าง มีการริเริ่มใหม่ การเริ่มต้นอาจไม่ราบรื่นนัก แต่ความสามารถคุณล้นเหลือ ปรับตัวเก่งด้วย จึงรับมือกับปัญหาได้ดี การเงินได้แน่แต่รอหน่อย ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่าวนกลับมา ค้นพบว่ายังรักกันอยู่มาก แต่ยังหาทางไปต่อไม่ได้ เพราะไม่ยอมกันเลย คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เอาชนะกันด้วยปัญหาเดิมๆ ทั้งที่รักกัน แต่ขอพักก่อน ไปลองมองหาโอกาสใหม่ๆ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขัดแย้งกัน ตึงเครียด แต่ไม่อยากเลิก ต่างฝ่ายต่างรอให้อีกฝ่ายมาง้ออยู่ค่ะ ราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าด้านการงาน การเงินก็ดีขึ้นด้วย มองเห็นทิศทางที่ดีในชีวิต มีเกณฑ์ใกล้ปลดหนี้ได้ ถ้าไม่มีหนี้ก็เริ่มมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ ชีวิตความเป็นอยู่สุขสบายขึ้น งานแน่น งานหนัก ทำงานเก่ง เรื่องเครียดค่อยๆมาลายหายไป ด้านความรัก คนโสดสนิท เงียบกริบ ยังโสดต่อ แต่ถ้ามีคนรักเก่า เขาจะวนมาหา แต่ก็ไม่ได้จริงจังในการกลับมาสานสัมพันธ์ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ รักสะดุด เพราะขัดแย้งกันบ่อย คนหนึ่งยึดติด อีกคนรักอิสระ เข้ากันไม่ได้ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ชีวิตด้านอื่นกำลังดีขึ้น แต่ชีวิตรักยังอึมครึม เขาฉุนเฉียวเก่ง คุณก็หน่อยง่าย แต่ยังไม่มีเกณฑ์เลิกกันค่ะ ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ศัตรู ลูกหนี้ หรือผู้มีอำนาจเหนือกว่า ที่คุณเคยต้องง้อ ต้องยอมก้มหัวให้ จะได้รับกรรมสนอง ใครที่เคยสร้างปัญหากับคุณไว้ ปัญหาจะกลับไปที่คนนั้น ส่วนคุณจะมีโอกาสใหม่ๆ ในหน้าที่การงาน ทำให้หลุดพ้นจากคนแย่ๆ หรือสถานการณ์แย่ๆสักที ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนเข้าหาเยอะ ทั้งมาเล่นๆ และมาจริงจัง คุณไม่รีบ ไม่มี ไม่ตาย ขอเวลาสกรีนดีๆก่อน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาทำตัวมามาหายหาย คุณไม่ง้อ ถ้าไม่ทักมา ก็ no สน no care เพราะมีตัวเลือกอื่นเหมือนกัน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขารักคุณแต่ไม่ยอมแก้ไขนิสัยเสีย ซึ่งคุณจะไม่ทนแล้ว เพราะมีอย่างอื่นโฟกัสมากกว่าค่ะ ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ถ้าเคยทำงานดีแล้วไม่มีคนเห็น หรือถูกใส่ร้ายป้ายสี เดือนนี้มีหนทางหลุดพ้น แต่ต้องสู้กับปัญหาหน่อย ต้องสู้เพื่อความถูกต้อง ถ้าเคยทำงานผิดพลาดแล้วรีบแก้ไข จะไม่เป็นไร แต่ถ้าผิดพลาดแล้วไม่แก้ แถมหมกเม็ดความผิด เดือนนี้อาจโดนแฉ จะได้รับผลจากความผิดนั้น ด้านความรัก คนโสดสนิท เรื่องรักที่เคยพักเอาไว้ก่อน ตอนนี้มีอะไรมากระตุ้น ทำให้เกิดความหวังใหม่ๆ หัวใจเริ่มฟรุ้งฟริ้ง คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ที่เคยมีปัญหากันมาหนัก จะปรับจูนได้ดีขึ้น แม้ปัญหาเดิมยังอยู่ แต่คลี่คลายไปได้เยอะ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักเจอมรสุม ระวังทะเลาะกันแรง แต่ถ้าสงบสติอารมณ์ได้ จะประคองได้ แล้วมรสุมจะผันผ่านไปค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ที่เคยขยันขันแข็งมาจะได้รับโบนัสหรือของขวัญของกำนันเป็นการตอบแทน ที่เคยละเลยหน้าที่มาระวังโดนเพ่งเล็งหนักหรืออาจถูกโยกย้ายจนถึงขั้นโดนไล่ออก จะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย มีงานเสริมที่ทำให้ได้เงินเพิ่ม แต่ระวังอย่าไปโฟกัสงานเสริมมากเกินไปจนละเลยงานหลัก ด้านความรักคนโสดสนิทที่ไม่เคยคุยเล่นๆกับใครเลย จะเจอคู่ที่ศีลเสมอกัน แต่ถ้าชอบคุยเล่นๆหลายคนก็จะเจอคนแบบเดียวกัน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ถ้าจนป่านนี้แล้วเขาไม่ชัดเจนสักที ก็แปลว่าได้แค่นี้ ถ้าไม่พอใจก็จบไป โอกาสเจอคนใหม่ยังมี คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเขาเคยปิดบังซ่อนเร้นอะไรมา คุณจะได้รู้ ถ้ายอมได้ก็ไปต่อ ถ้าไม่ได้ก็พร้อมจบเพื่อรอคนใหม่ค่ะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม มีข่าวดีด้านการงาน มีโอกาสใหม่ๆ อาจได้เปลี่ยนงาน หรือได้โปรเจกต์โครงงานใหม่ๆ ที่อยากทำ เป็นงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถด้วย การเงินก็มีเกณฑ์ดีขึ้น อาจได้งานเสริมที่ทำให้ได้เงินเพิ่ม มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถใหม่ หรือปลดหนี้บ้านหนี้รถได้ ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่าหวนกลับมา หรือคุณวนกลับไปหาคนเก่า แต่ยังไม่อยากไปต่อ เพราะเบื่อกับปัญหาเดิมๆ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ แตกหักกันไปก่อน แล้ววนกลับมาเพราะคิดถึง แต่ไม่รู้จะไปต่อกันอย่างไร ในเมื่อยังเติมเต็มกันไม่ได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ปัญหารบกวนจิตใจจนปลีกวิเวกกันไป แต่ก็ทนคิดถึงกันไม่ไหว ปัญหายังอยู่ แต่ก็กลับไปเพราะคิดถึงค่ะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ มีศักยภาพโดดเด่น มีเกณฑ์เติบโตก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้น หรือได้ขยายกิจการ แต่ศัตรูคู่แข่งก็เยอะ ต้องได้มาจากความพยายามล้วนๆ ต่อเมื่อได้ก้าวหน้าแล้ว จะเป็นที่ยอมรับนับถือ มีคนเห็นคุณค่า ได้พักเหนื่อย การเงินก็เติบโตขึ้นด้วย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ด้านความรัก คนโสดสนิท ระวังคนที่เข้ามาหาแบบหวังผลประโยชน์ แต่ถ้าดูแล้วว่าเป็นคนดี ให้ลองคบเป็นเพื่อนไปก่อน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาชอบคุณ แต่คุณนิ่งจนเขาเดาใจไม่ออก จึงไม่กล้าชัดเจน ถ้ารักเขาต้องรีบแสดงออกก่อนจะสาย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีคนจ้องจะแทรกแซงความสัมพันธ์ เขาเองก็หูเบาโลเลง่าย คุณต้องหนักแน่นก่อนจะเสียใจทีหลังค่ะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ปัญหารอบด้าน แต่ถ้าพร้อมสู้ พร้อมลุย มีพลังบวก ไม่ท้อ ก็จะแก้ไขปัญหาได้หมด มีเกณฑ์สร้างรายได้ได้เยอะ แต่ต้องขยันมาก งานหลัก งานรอง ต้องรับไว้หมด เจ้านายและลูกค้า จุกจิกจู้จี้ ทำให้ทำงานยาก และอาจขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานด้วย สุดท้ายปัญหาจะเบาลงได้ค่ะ ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนที่ใจตรงกัน แรกๆก็ว่าดี แต่ไปไปมามาระวังจะมีตัวเลือกเพิ่มทั้งคู่ ทำให้รักสะดุดได้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ รักกัน แต่รักอย่างเดียวไม่พอ ยังไม่พอใจบางอย่างของกันและกัน จึงกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะพัฒนา คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขารางของปัญหาเริ่มปรากฏ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง มีเกณฑ์หัวร้อนหัวเสียใส่กัน ต้องระวังค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม มีโอกาสในการเติบโตก้าวหน้า การงานรุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นหรือขยายกิจการ การเงินก็เลื่อนขึ้น แต่ภาระเยอะ เงินหามาก็เอาไปโปะหนี้หมด หรือไม่ก็มีคนมาช่วยใช้เงิน ต้องหมุนเงินมือเป็นระวิง แต่ก็มีให้หมุน การงานราบรื่น แต่เจ้านายหรือลูกค้าค่อนข้างคาดหวังสูง ด้านความรัก คนโสดสนิท ถ้าแอบชอบใคร หรือมีใครแอบชอบ จะได้รู้ ถ้ารักจะได้ไปต่อ ถ้าไม่รักจะได้เลิกรอ จบปัญหาคาใจ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ กลัวไม่ได้ที่ดีที่สุด จึงยังรีรีรอรอ ให้ไปทำบุญร่วมกัน ถ้าเป็นคู่กันจะมีอะไรมาดลใจให้อยากพัฒนา คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้ามีปัญหาพัวพันจะมีแสงสว่างให้เห็นทางแก้ปัญหา แต่ต้องร่วมมือกัน ไม่งั้นก็แยกย้ายกันไปเลยค่ะ ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม มีข่าวคราวเรื่องงานใหม่ๆ ทำให้เกิดความหวังใหม่ มองเห็นหนทางเติบโตก้าวหน้า แต่ยังต้องรอไปก่อน การเปลี่ยนแปลงยังไม่เกิดขึ้น ยังต้องเจอกับปัญหางานเดิมๆ แต่ก็แก้ไขได้ คนรอบข้างเหมือนจะไม่มีปัญหา แต่ก็ประสานงานไม่ค่อยราบรื่น การเงินรั่วไหล ใช้เงินเก่ง ด้านความรัก คนโสดสนิท รักคนที่ไม่ค่อยเปิดใจ โสดไปก่อนดีกว่า ไม่งั้นเหนื่อย เพราะต้องพยายามเยอะ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขานิ่งๆ แต่ถ้าคุณทักไปคุย หรือชวนไปไหน เขาก็ไม่ปฏิเสธ เขาเข้าถึงยาก รักนี้ยังต้องรอคอยต่อไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาอมพนำ มีอะไรไม่พอใจก็ไม่พูด ความสัมพันธ์อึมครึม ทำให้คุณหงุดหงิด แต่ก็ประคองรักได้ดีค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่สนใจฟังนิยายเสียง เกดก็มีคลิปนิยายเสียงด้วยนะคะ อยู่ในช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ